ทีทานลาวเลืองหนูน้อยอาจหารดนนานมาแล้วยังมีป้าดุงพงไัยที่มีควมอุดมสมบูรณ์และตึบหนาแห่งหนึ่ง ป่าดงพงไพแห่งนี้มีน้ำตกตาดตกมาจากภูเขาสูงที่ทรงเสียงตาดตาดทั้งสะอาดใสเย็นและมีมู่ป่าน้อยใหญ่ลอยเล่นไปมาในป่าดงพงไพแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์และยังมีสัตว์ป่านานาชนิด ที่อาศัยอยู่ห่วมกันอย่างมีคววมสุกอยู่มาเมื่อหนึ่งสายน้ำก็ได้เกิดโบกแหงป่าไม้และฝูงสัตว์ก็ได้พากันล่มตายเป็นจำนวนหลวงหลายส่วนพวกสัตว์บางจำนวนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้แต่โศกเศร้าหว,วมเหงาเพราะพวกเขาบบหู้เลยว่า จะมีชีวิตอยูต่ต่อจนไปถึงเมือ่อใดถ้าหากว่าพวกเขายังขาดน้ำอยู่แนวนี้ในป่าดงพงภไยแห่งนี้แมนมีพญาสร้างเป็นเจ้าป่าเมื่อพญาสร้างได้เห็นว่าสัตว์ป่าทั้งหลายจะบอ่อไหวแล้วดังนั้นพญาสร้างจึงได้ห้องเป่าประกาศให้พวกสัตว์ทั้งหลายมาประสม เพื่อที่จะซอกหาผู้ที่มีความเก่งก้าสามารถขึ้นไปเบิงเทิงผู้ว่าย้อนหยังน้ำตกตาดจึงโบไหลลงมาเมื่อหู้ว่าพญาสร้างได้ซอกหาผู้เก่งก้าหมีจึงได้ว่าขึ้นว่าพญาสร้างเอ้ยผู้ทีจะสามารถขึ้นไปเทิงผู้ได้ก็มีแต่นกเท่านั้นแล้ว พอแต่นกได้ยินนกจึงได้ตอบกลับไปว่าถึงว่าค่อยจะมีปีกบินแต่ต้นโตของค่อยน้อยหลายคงบ่าสามารถบินขึ้นไปเทิงภูที่สูงแบบนั้นได้ดอกมีแต่ลิงเท่านั้นแหละที่จะขึ้นไปได้เมื่อนกน้อยเว่าห้อลิงลิงจึงได้เว่าตัดความทันทีว่า ถึงว่าค่อยจะปีนต้นไม้เก่งแต่ย้อนโบได้กินอย่างมาหลายมือแล้วค่อยโบมีแหงพอที่จะปีนขึ้นไปดอกในขณะที่ทกเถียงกันอยู่นั้นก็ได้มีหนูน้อยตัวหนึ่งลุกขึ้นแล้วว่าขึ้น่าเพื่อนเพื่อน,อนทั้งหลายเอ้ยโบต้องทกเถียงกันดอกคอยจะขออาสาไปเองดีกว่า พอเมื่อพวกสัตว์ทั้งหลายได้เห็นหนูตัวน,น้อยแสดงความกล้าหาญพวกสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็บอยากจะเสือว่าหนูน้อยตัวนี้จะสามารถเท็ดได้แต่พวกเขาก็ได้ตกลงให้หนูน้อยนั้นขึ้นไปเทิงภูหุ่งเศร้ามือต่อมาหนูน้อย ก็ได้ออกเดินทางทันทีเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ภูเขาที่สูงสันพอเมือ่อฮอดหอมหูหนูน้อยก็ได้เห็นพญากอนหินกำลังห้องห่อยู่เราจึงได้ถามไปว่าพญาก้อนหินเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจึงห้องหน่นอพญากอนหินก็ได้ตอบว่า คอยหยิวน้ำโฮสวยหาน้ำให้ค่อยกินแด้เมื่อหู้สาเหตุดังนั้นหนูน้อยจึงได้เว้าขึ้นว่าอยู่บนนี่บบมีน้ำอีกแล้วค่อยกำลังจะไปเทิงผูเพื่อที่จะเหตให้น้ำตกตาดไหลลงมาพอเมื่อพญาก้อนหินได้ยินแนวนั้นเราก็ได้มอบก้อนหินวิเศษ ให้แกหนูน้อยเพื่อเป็นสิ่งป้องกันโตในการเดินทางหนูน้อยได้หาก้อนหินวิเศษนั้นไว้แล้วขอบใจนำพญาก้อนหินแล้วลาาก็ได้จากไปพอหนูน้อยเดินทางไปได้ไระยะหนึ่งก็ได้ไปพบกับพญาต้นไม้ที่พวมห้องไหายอยู่ ช่วยแนะ่ช่วยเอานะ้ำมาให้คอยกินแนะ่คอยพวมจะแห้งเหี่ยวตายแล้วเมื่อหนูน้อยได้ยินพญาต้นไม้ห้องขอควมช่วยเหลือแนวนั้นเราจึงได้เว้ากับพญาต้นไม้ว่าพญาต้นไม้เอ,อ๋ยทานยาสูห้องหาเลยเดี๋ยวค่อย จะเดินทางไปเถิงภูเพื่อเฮดให้น้ำตกไหลลงมาเมื่อพญาต้นไม้ได้ยินคำทีหนูน้อยบอกเราจึงได้มอบใบไม้วิเศษให้แกหนูน้อยแล้วยังบอกอีกว่าหนูน้อยเอ๋ยใบยไม้วิเศษนี้จะช่วยให้เจ้าบินได้คือดังนกเนอเมื่อหนูน้อย ได้หบบาใบไม้วิเศษจากพญาต้นไม้แล้วเราก็ได้ขอบอกขอบใจนำพญาต้นไม้แล้วเราก็ได้จากลาไปพอเมื่อหนูน้อยนั้นได้ขึ้นไปงอยถึงใบไมใบไม้วิเศษนั่นก็ได้พาหนูน้อยเหอะขึ้นไปเทิงภูเมื่อไปหอดหนูน้อย ก็ได้เห็นงูใหญ่ที่เปลี่ยนตายานตัวหนึ่งงูใหญ่ตัวนี้มันได้นอนตันทางน้ำไหลอยู่ดังนั้นหนูน้อยก็เลยได้อ้อนวอนตองูใหญ่ว่าพยายญางูใหญ่เอ๋ยช่วยออกจากทางน้ำไหลนั้นสาเพราะว่าอยู่ทางลุมพุนต้นไม้และสัตาวา์สิ่งทั้งหลายพวมต้องการน้ำ ดังนั้นขน้อยจึงมาขอให้ทานช่วยออกจากทางน้ำไหลให้แด่ถอนเมื่อพยายญางูใหญ่ได้ยินหนูน้อยเว้าบอกมันก็หู้สึกใจให้จึงได้เว้าขึ้นว่ามึงโตน้อย,ยเป็นยังคือมาอวดเก่งแท้ว้าแล้วงูใหญ่ก็ได้เปลาไฟที่ลูกเป็นเป๋ว ไปใส่หนูน้อยทันทีแต่โซคยังหนีที่หนูน้อยสามารถลีกเปลวไฟนั้นได้อย่างปลอดภัยพญางูใหญ่ยัยงไสหางฟาดตีจนแผ่นดินสะเทือนป่านว่าภูเขาจะพังทลายพอเมื่อเห็นดังนั้นหนูน้อย ก็ได้จับเอาก้อนหินวิเศษยกขึ้นแล้วก้อนหินวิเศษนั้นก็ได้กลายเป็นดาบที่มีแสงเหลื่อมออกมาดาบที่เกิดจากหินวิเศษนั้นก็ได้พุ่งไปใส่งูใหญ่นั่นทันทีในทันใดน,นั้นพญางูใหญ่ก็ได้ถึกตัดเป็นตอนเล็กตอนน้อยแตกกระจายไปทั่วป่าดงพงไพ และได้กลายเป็นปิงเป็นทากเป็นยุงเป็นหิ้นท่าดูดกินเลือดของคนและสัตว์จนถึงทุกเมื่อนี้นับตั้งแต่นั้นมาป้าดงพงภัยแห่งนี้ก็ได้กลับกลายมาเป็นสีเขียวมีความอุดมสมบูรณ์และมีดอกไม้ที่สวยสดงดงาม คือดังแต่ก่อนส่วนสัตว์ป่าทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็พ้กกันอยู่ห่วมกันยังมีความสุขตลอดมานิทานเรื่องนี้ได้สอนให้พวกเฮาหู้ว่า ถึงว่าเ้าจะเป็นคนตัวน้อยๆถ้าว่าเฮามีความเก่งก้าสามารถเฮ็ดในสิ่งที่ดีงามและถูกต้องแล้วพอเมื่อพบอุปสรรคพวกเขาก็จะสามารถผ่านมันไปได้และจะได้หาผลสำเร็จสมดังปาถนา